สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่ได้มาสอนทำปาท่องโก๋นะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ วิธีนะครับ เมื่อเราโดน โอไมครอนนะครับ เราจะต้องรีบรักษานะครับ วันนี้ไม่ได้มาสอนปาท่องโก๋นะครับ จะมา จะมาสาธิตนะครับ วิธีการ รับมือกับโอไมครอนนะครับ ตัวนี้เครื่องวัดนะครับ ตัวนี้ตัววัดนะครับ ว่าเราติดหรือไม่ติดนะครับ ถ้าไม่มีอาการนะครับ จะไม่ขึ้นสองขีดนะครับ ถ้าเรามีอาการถึงถึงจะขึ้นสองขีดนะครับ ถ้าขึ้นสองขีดนะครับ ให้เรารีบ จัดยากินเลยนะครับ ยาก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปก็จะมีบอกนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้ทำคลิปพิเศษเลยนะครับ ขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เพราะว่าโอไมครอนเนี่ยทั่วโลกนะครับ มีทั่วโลกนะครับ ที่นิวซีแลนด์ในวันละ สองหมื่น คนนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ดูตัว เครื่องวัดนี่นะครับ เครื่องวัดโควิดนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่มีอาการนะครับ ถ้าเรายังไม่มีอาการนะครับ วัดไปก็ไม่ขึ้นนะครับ วัดไปก็ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีอาการแล้วไปวัด แล้วมันขึ้น แสดงว่าของปลอมนะครับ ตัวนี้นะครับ ของปลอมนะครับ ของปลอมนะครับ ตามตามที่ที่ใช้มานะครับ ตามที่ใช้มานะครับ ใช้มาไม่รู้กี่กล่องนะครับอ่าตอนช่วงที่ไม่มีอาการนะครับ ไม่ขึ้นครับ มีขีดเดียว นะครับ พอเรา อ่าเป็นหวัดคัดจมูกนะครับ คัดคัดตรงจมูกแล้วก็เจ็บคอนิดๆนะครับอ่าอันนี้คืออาการเริ่มนะครับ คัดจมูก เจ็บคอนิดๆนะครับ เริ่มจะปวดหัว พอไปพอพอเอาเครื่องมาตรวจนะครับ พอเมื่อเครื่องมาตรวจขึ้นสองขีดเลยครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นปกติ ไปตรวจแล้ว มีขีดขึ้นมาสองแสดงว่าเครื่องนี้ไม่ใช่นะครับ เครื่องนี้ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่แล้วครับ ไม่น่าใช่นะครับ เพราะว่านี่ตรวจมาหลายกล่องแล้วนะครับ เอ๊ะตรวจยังไงก็ไม่ขึ้น เขาก็บอกตรวจยังไงก็ไม่มันไม่ไม่ขึ้น ทีนี้เลยไม่ไม่ตรวจ พอมีอาการมาตรวจ ค่อย ขึ้นสองขีดนะครับ นะครับ ถ้าไม่มีอาการแล้วไปตรวจขึ้นสองขีดแสดงว่าของปลอม อันนี้ของปลอมไม่ใช่ ไม่ใช่ของแท้นะครับ โอเคนะครับ ตัววัดนี้นะครับ ถ้าไม่มีอาการไม่จำเป็นต้องตรวจนะครับ ถ้าไม่มีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลหรือว่าเป็นไข้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีอาการ ถ้าเราปกติไม่ต้องไปตรวจ ถ้าเราปกติตรวจทันทีนะครับ รีบตรวจเลยถ้าเกิดว่าเรามีอาการนะครับ แล้วก็มีพอเราตรวจขึ้นสองขีดปุ๊บเริ่มกินยาเลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวยานะครับ ช่วงโควิดนะครับ เราจะต้องเตรียมไว้เลยนะครับ นะครับ เราไม่รู้หรอกนะครับว่าเราจะโดนเมื่อไหร่นะครับ เราจะมารีวิวยานะครับ โอ้ยาเยอะมากเลยนะครับ นะครับ อันนี้คือฟ้าทลายโจรนะครับ ก็มี พี่ๆญาติๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ เอามาฝากนะครับ อันนี้คือฟ้าทลายโจรนะครับ นี่นะครับ ยาที่เราจะต้องมีเอาไว้นะครับ คือถ้าไม่มีฟ้าทลายโจร ก็ต้องใช้ยาแก้ปวดนะครับ อันนี้คือยา พารานะครับ ตัวนี้นะครับพารานะครับ อันนี้คือยาแก้หวัดนะครับ เป็นหวัดนะครับ หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนะครับ อันนี้อยู่ที่นิวซีแลนด์นะครับ นะครับ เราต้องมีเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ นูโรฟินนะครับ ยาแก้ไข้แก้ปวดนะครับ นี่คือยาแก้อักเสบนะครับ มาจากเมืองไทยนะครับ ที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาไม่มีขายนะครับ ถ้าอยากได้ก็คือหมอสั่งนะครับ ช่วงโควิดนี้โทรไปหาหมอนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้สั่งมาจาก เมืองไทยเขา เอาเข้ามาขายนะครับ เราก็ต้องมี อันนี้จำเป็นมากนะครับ ยาแก้อักเสบนะครับ อันนี้คือจำเป็นมากเลยนะครับ นี่นะครับ ยาแก้อักเสบนะครับ อันนี้คือยาน้ำนะครับ นะครับ ไอเจ็บคอนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไอเจ็บคอนะครับ นี่นะครับ ยาอมตัวนี้ก็สำคัญนะครับ อันนี้มาจากเมืองไทยนะครับ เราก็สั่งเข้ามานะครับ ยาแก้ยาอมนะครับ อมเจ็บคอนะครับ อันนี้ของนิวซีแลนด์นะครับ Fishman นะครับ นี่นะครับ เราจะต้องมีเตรียมไว้เลยนะครับ จะมารีวิวให้ดูนะครับ ทีนี้อันนี้คือจัดเป็นชุดไว้ให้นะครับ จัดเป็นชุดไว้ให้ทุกคนนะครับ เราจะจัดเป็นชุดไว้นะครับ ชุดหนึ่งก็จะมีห้าเม็ดนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีฟ้าทลายโจรนะครับ ยาแก้ไข้ ยาแก้ปวด ยาแก้อักเสบนะครับ ยาแก้อ่าหวัดลดน้ำมูกอะไรอย่างนี้นะครับ แก้เจ็บคงเจ็บคอนะครับ นี่นะครับ เราจะจัดไว้นะ วันหนึ่งเราจะต้องกินประมาณสี่ชุดนะครับ ไม่น้อยกว่าสี่ชุดนะครับ ถ้าเราเมื่อเราติดโควิดนะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ จะไม่มีหวัดธรรมดาแล้วนะครับ จะไม่มีหวัดธรรมดานะครับ ไข้หวัดธรรมดาหวัดใหญ่นี้ ไม่น่าจะมีนะครับ ถ้าเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลขึ้นมานะครับ โอไมครอนทันทีนะครับ โอไมครอนทันทีนะครับ โอไมครอนมาเยือนทันทีนะครับ เราจะต้องจัดการมันเลยนะครับ ด้วยยานะครับ ยาที่ผมแนะนำนี้นะครับ ซัดซัดไปเลยนะครับ นี่นะครับ แก้ไข้แก้ปวดแก้หวัดแก้นี้นะครับ แต่เราจะต้องกินให้ต่อเนื่องนะครับ วันหนึ่งสี่รอบนะครับ ก่อนจะกินยานะครับ เราจะต้องกินข้าวก่อนนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับ มารีวิวยานะครับสำหรับเด็กนะครับอันนี้เด็กสามขวบขึ้นไปนะครับสามขวบนะครับ นะครับ ช่วงโควิดนะครับนี่กำลังสู้กับโควิดอยู่นะครับ อ่าลูกก็สามขวบนะครับ ก็ วันนี้ก็อาการดีขึ้นนะครับวันที่น่าจะวันที่สามนะครับอาการก็ดีขึ้นนะครับก็เราก็ใช้ยานี้นะครับ อันนี้ไอเจ็บคอนะครับ อันนี้แก้ไข้นะครับอันนี้แก้ไข้นะครับ แก้ไข้แก้หวัดนะครับแก้ไข้แก้หวัดไอเจ็บคอนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเจ็บคอนะครับไอเจ็บคอคัดจมูกนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราต้องเตรียมยาไปเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้สำหรับกลางวันนะครับ เป็นไข้เป็นหวัดนะครับเป็นหวัดนะครับ เจ็บคอนะครับตัวนี้ก็เป็นไข้นะครับตัวนี้ก็น้ำมูกนะครับ อันนี้ยาของเด็กนะครับ นี่นะครับ อันนี้ของเด็กนะครับอันนี้เด็กสามขวบนะครับเราต้องจัดให้กินนะครับอ่าทุกห้าชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงนะครับเราจะต้องจัดให้กินนะครับอันนี้สำหรับยาสำหรับเด็กรับเด็กนะครับ นี่นะครับจำเป็นมากเลยนะครับช่วงนี้โควิดนะครับเราต้องมีอ่าเตรียมไว้เลยนะครับถ้าเรามีเด็กนะครับถ้าเรามีเด็กเราเตรียมไว้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับอันนี้คือสำหรับเด็กนะครับอันนี้ของของเวนดี้เขานะครับเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ เตรียมมาไว้เลยนะครับ สาม สี่ ห้าตัวเลยนะครับมีแก้ไข้แก้ไอแก้เจ็บคอนะครับแก้ปวดลดน้ำมูกนะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ ไหนปิดยัง อ่าเวนดี้เวนดี้จัดยานะครับ เวนดี้จัดยานะครับจัดยาไว้ อ่าเดี๋ยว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 จะหกจะจะหกค่อยๆสิเอาไม่ครบนี่ โอ้นี่ไงเนี่ย จัดยานะครับเวนดี้เขาจัดยานะครับ อ่าพ่อแกะให้หนูหนูก็ใส่ถุงนะครับ
เอาไปวุ้น
อ่าจะอาจึงจัดนะลูกนะ จัดยานะครับนี่นะครับ จัดยานะครับ อันนี้ มียาแก้อักเสบนะครับ ยาแก้ หวัดนะครับหวัดเจ็บคออะไรอย่างนี้นะครับ มียาแก้ปวดนะครับแล้วก็มีฟ้าทะลายโจรนะครับเอาใส่ลูก เราจะทำเป็นชุดไว้อย่างนี้นะครับวันหนึ่งจะก็จะประมาณ วันหนึ่งนะครับประมาณสี่ชุดนะครับ สี่ถึงห้าชุดนะครับ เอาใส่ให้หมดลูกใส่ให้หมด แล้วก็จะมียา แก้ไอนะครับ นะ ไปไหนหล่นเหรอใช่เหรอ ไม่หล่นนะไม่หล่นไม่หล่นเนี่ยครบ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  ไหนไหน ว้าวเอาแล้วมันหล่นได้ยังไงมันมาอยู่นี่ได้ยังไงตัวตัวไหนเนี่ย ฮะเอาตัวไหนเนี่ย ครบแล้วเนี่ย มาจากไหนนี่ตัวเนี้ย โอ้เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาไปทั้งนี้ไหม อ่าเอาใหม่เอาใหม่ เอาจัดใหม่ตัวตัวนี้เอาเอา ตัวนี้เอาใส่ถุงใหม่นะอย่าให้หล่นนะ อ่า พยาบาลน้อยเบนดี้เอาใส่ถุงลูกใส่ถุงอย่าไปทำให้มันมันจะหล่นถึงพ่อถ่ายวิดีโออยู่นะลูกนะ เออพ่อถ่ายวิดีโอเอาใส่ถุงใส่ไหนล่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่นี่ห้าห้าเม็ดนะครับชุดหนึ่งก็ จะมีประมาณห้าเม็ดนะครับ นะครับยาแก้หวัดยาแก้ไข้ยาแก้เจ็บคอยาแก้อักเสบใช่ใช่ลูกเอาใส่ไปลูกอ่ะ ใส่ไปนะครับใส่นะแล้วก็มียาแก้ไอนะครับ ยาแก้อม ใส่ให้ครบนะมีห้าเม็ดนะครับอย่างน้อยคือห้าเม็ดนะครับอย่างเต่าเอ้ยนั่นครบครบครบอันนี้ครบ อันนี้ครบอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกอันนี้นี่นี่เอาใส่ใส่ลูกใส่เนี่ยนี่เอาใส่เอาใส่เอาเอาใส่อีกอีกหนึ่งถุงเหลืออีกหนึ่งถุง เนี่ยเหลือเหลือเหลืออีกหนึ่งถุงนะเหลืออีกหนึ่งถุงอ่ะค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่นะเดี๋ยวเขาเอายามาก่อนใส่ครบก่อน นี่ครับอันนี้ยายาแก้ไอ ยาแก้ไอนะครับเจ็บหน้าอกนะครับอันนี้ยาอมนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับต้องอมนะครับถ้าเจ็บคอหรือเป็นไอนะครับใส่ลูกใส่ใส่ใส่ทีละเม็ดสิครับใส่ทีละเม็ดนะครับ จับไปนะลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เอาไว้ให้แม่แม่ชุดหนึ่งนะ นะ ใส่ใส่ใส่ให้ครบใส่ให้ครบ อันนี้นะครับชุดหนึ่งก็มีห้าเม็ดนะครับ โอเค โอเคเก่งมากเลยเก่งมาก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  เบนดี้มาช่วยจัดยานะครับเอออย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างไม่ไม่โอเคเสร็จแล้วไม่ไม่ทำอย่างนั้นนะลูกนะ เออน่ะเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมานะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับเราจะจัด ยาจะมีอยู่ วันหนึ่งสี่ชุดนะครับสี่ถึงห้าชุดนะครับ เราจะต้องกินวันหนึ่งไม่น้อยกว่าสี่ชุดนะครับถ้าเมื่อเราติดโควิดนะครับ นะครับก็จะมียา ยาแก้ปวดนะครับยาแก้ปวดนะครับ อันนี้ เดี๋ยวพ่อจะอันนี้ก่อนอันนี้ยาแก้ปวดนะครับอันนี้ฟ้าทลายโจรสองนะครับยาแก้อักเสบนะครับแก้หวัดนะครับหวัดเจ็บคออะไรอย่างนี้นะครับ ยาแก้ไข้ยาแก้หวัดยาแก้ปวดนะครับแก้อักเสบนะครับ เอาลูกไหนอันนี้ก็ยาแก้ไอนะครับ ไอเจ็บคอนะครับ นี่ก็ยาอมนะครับ นะครับ เอออันนี้คือยาอันนี้ฟ้าทลายโจรอันนี้คือฟ้าทลายโจรนะครับอันนี้คือยาแก้อักเสบอันนี้แก้หวัดนะครับหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลอะไรอย่างนี้นะครับ อืมอ่าต้องมีประมาณสี่สี่ชุดต่อวัน อันนี้ยาแก้หวัดยาแก้ปวดลูกอันนี้ยาแก้ปวดนะครับอันนี้ยาแก้ปวด อ่าปวดหัวปวดตัวอะไรอย่างนี้นะนะลูกนะคล้ายๆยาแก้ปวดนะครับคือเตรียมไว้สำหรับโควิดนะครับ เราต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ ใช่ใช่แล้วยายาของหนูอยู่ไหนยาของหนูมีกี่อย่างยาของหนูก็มีนะพ่อพ่อก็จัดไว้ให้แล้วอันอันนี้อันนี้คือคือ อันนี้คือของผู้ใหญ่อันอันนี้ก็ อันนี้ก็หวัดเหมือนกันนะครับอันนี้จะใส่ไปด้วยก็ได้นะครับ มันจะเยอะไปนะครับ อันนี้อันนี้ก็หวัดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็หวัดเหมือนกันนะครับ ไม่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 ทำอย่างนั้นนะลูกนะพ่อจะเก็บไว้ให้แม่นะลูกนะเอาแค่ห้านี่ก็ ก็เอาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องกินให้ต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับเราจะต้องเราต้องกินให้ต่อเนื่องนะครับสี่นะครับวันหนึ่งนะครับเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนนะครับ นี่นะครับ เราจะจัดเป็นชุดไว้อย่างนี้นะครับ นะครับ ยาแก้ไข้แก้หวัดแก้ปวดแก้เอามันจัดใส่ได้หมดเลยนะครับ นะครับแก้หวัดแก้เจ็บคอเพราะว่ามันก็เป็นหวัดทั่วไปนะครับแต่มันจะรุนแรงกว่านะครับ อ่า อ่าโอไมครอนมันจะรุนแรงกว่าหวัดนะครับเราจะต้องกินให้ต่อเนื่องนะครับวันหนึ่งไม่น้อยกว่าสี่ชุดนะครับสี่ชุดนะครับ ก่อนเราจะกินยานะครับเราจะต้องกินข้าวก่อนนะครับ นะครับควบคู่นะครับอันนี้แก้ไอเจ็บคอนะครับ อมนะครับ ภายใน สี่ถึงห้า วันก็หายแล้วนะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ จัดชุดไปเลยนะครับ นะครับ เตรียมไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องจัดให้กินทุกคนนะครับ นะครับถ้าเกิดว่าในในบ้านมีอยู่สี่คนห้าคนนะครับต้องให้กินหมดเลยนะครับต้องให้กินหมดเลยครับ ต้องให้กินหมดเลยนะครับ เป็นไม่เป็นก็กินหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันมีเชื้ออยู่แล้วนะครับเพราะว่าอ่าโรคนี้มันติดต่อกันเร็วนะครับ เพราะว่าบางคนนี่จะออกช้าเออจะจะออกผลช้านะครับ บางคนนี่จะออกอาการในช้านะครับบางคนนี่สามวันบางคนสี่วันบางคนห้าวันบางคนเจ็ดวันนะครับถึงออกอาการนะครับโรคนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่า ภูมิต้านทานเรา เรามีภูมิต้านทานเยอะนะครับมันก็จะออก มันก็จะช้านะครับ มันก็จะออกอาการช้านะครับแต่ถ้าเราภูมิต้านทานเราอ่อนนะครับมันก็จะออก เร็วนะครับโอเคนะครับ ยานะครับเราจะเตรียมไว้นะครับ ในยุคนี้นะครับในยุคนี้ในสมัยนี้นะครับ ทุกบ้านทุกครัวเรือนเลยนะครับต้องมีเตรียมไว้นะครับผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับยาต้องมีเตรียมไว้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ยาที่จะ ใช้ช่วง ติดโอไมครอนนะครับ ยาที่ใช้ติดช่วงโอไมครอนนะครับเราจะต้องใช้ยาให้ครบวันหนึ่งสี่รอบนะครับ